สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ บรรยากาศเช้านี้ที่บ้านสามบุญนะคะ หลังจากที่แม่น้อยได้ดูแลเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้อยก็ไปส่งผ้าถุงให้กับคุณแม่ส้มนะคะ ก็แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ส้มมากๆนะคะ ที่ สนับสนุนผ้าถุงแม่น้อยพอได้กำไรนิดๆหน่อยๆไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ส้มแล้วก็ครอบครัวของคุณแม่ส้มนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ บุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้แม่ส้ม เฮงๆปังๆตลอดไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แม่น้อยก็ มาดูน้องเตี้ยกับบุญรอดนะคะ น้องบุญรอดก็ต้อง รอก่อนนะคะ รอแม่น้อยไปถามแล้วก็ไปเช็คที่ โรงพยาบาลสัตว์ใกล้ๆบ้านคุณครูนกก่อนนะคะ รอคุณครูนกเช็คให้ก่อนนะคะ วันนี้ค่ะ เขาเพิ่งเปิดนะคะ วันนี้เขาเพิ่งเปิดค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ รอก่อนแล้วก็ดูแลเด็กๆไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เด็กๆก็กินอาหารเช้าแล้วก็นอนพักผ่อนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดูอันนี้จะเป็นพี่บุญส่งนะคะ แล้วก็น้องบุญเติมค่ะ ถูกกันมากนะคะ ให้น้องกินนมนะคะ ให้น้องกินนม น้องบุญตามาอาบแดดนะคะ วันนี้มีแสงแดดอ่อนๆค่ะ กับพี่บุญพานะคะ อาบแดดกันนะคะ โอ้โห นอนแบบ สบายใจที่สุดเลยนะคะ มีแดดอ่อนๆให้ได้นอนกันนะคะ เด็กๆส่วนมากก็จะมาอออยู่ตรงประตูนะคะ เพราะว่าจะมีแสงแดดอ่อนๆนะคะ เด็กๆจะชอบมากเลยค่ะ มาอยู่ใกล้ๆตรงประตูกันนะคะ หลังจากที่แสงแดดอ่อนๆทำให้อบอุ่นหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ หิวน้ำแล้วก็ไปกินน้ำกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ใกล้ๆประตูนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ เข้ามาชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ แม่น้อยนะคะ ช่องของแม่น้อยก็เหมือนอย่างว่าละค่ะ ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ แม่น้อยก็พยายามทำที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้ มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ มาดูแลเด็กๆ 20 ชีวิตนะคะ แล้วก็มีน้องหมาอีกด้วยค่ะ น้องหมาลูกของน้องบุญน้องเตี้ยนะคะ ก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้ค่ะ ก็โอ้โหก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ดูแลมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านปลอดภัยนะคะ อันนี้จะเป็นพี่บุญมีค่ะเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ